สิ่งที่ผม บอกได้เลยว่า ในระหว่างที่ผมเดินกลับไป ผมยอมรับแล้วครับว่าไม่รู้ผีห่าซาตานตัวไหนมันเข้าสิงผมจริงๆครับ
ไม่รู้ผีห่าซาตานตัวไหนเข้าสิง แต่นี่คือคำสารภาพจากทนายแก้วหลังจากตกเป็นประเด็นเช้าลวนลามสาวคนดัง ล่าสุดค่ะเจ้าตัวออกมาพูดหมดเปลือกยอมรับว่ากอดหอมและจูบจริง
ผมยอมรับว่าก็ได้มีการกอด ผมได้รับว่าผมได้มีการกอดหอมและจูบน้องเขาจริงๆ
แต่ขอปฏิเสธเรื่องการจับหน้าอก พร้อมแฉกลับปมเรียกเงิน 10 ล้านบาท
ถ้าผมกระทำอย่างนั้น เขาต้องด่าผมแล้วครับ
โดยเรื่องราวนี้ค่ะเริ่มต้นมาจากการนัดเจอกันช่วงกลางปี 2518 ทนายแก้วเผยว่าได้ทักไปชวนกินกาแฟตอนบ่าย 4 โมงน้องตอบว่าเลิกเรียนเที่ยงทำบัตรประชาชนอยู่แถวพระราม 3 จึงขอนัดเจอกันที่ห้างดังย่านพระราม 3 และได้นัดน้องไปกินข้าวที่ร้านอาหารชื่อดังมีการป้อนอาหารและหยอกล้อกันถ่ายรูปคู่กันปกติแต่จุดเปลี่ยนคือตอนอยู่ในรถทนายยอมรับว่าทำรุ่มร่ามจริง2รอบคือตอนสตาร์ทรถและก่อนแยกย้ายและมีการกอดจูบจริงแต่ยันว่าไม่ได้ขืนใจโดยอ้างว่าน้องไม่ได้มีท่าทีขัดขืนรุนแรงในตอนนั้นโดยทนายแก้วตั้งข้อสังเกตค่ะว่าถ้าน้องกลัวจริงทำไมไม่หนีตอนที่เขาไปเข้าห้องน้ำหรือว่าทำไมไม่เปิดประตูรถเบนซ์ลงไปทั้งที่มันเปิดได้ตลอดแถมหลังส่งเสร็จค่ะน้องยังไลน์มาบอกอีกว่าถึงแล้วค่ะแบตหมดค่ะยังคุยกันดีๆจนถึงเดือนตุลาคมทำให้ทนายแก้วเข้าใจว่านี่คือมิตรภาพที่ดีไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้จนดราม่าหนักขึ้นค่ะเมื่อมีการเจรจาโดยทนายอ้างว่าน้องได้ขอคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นโดยผ่านการประสานงานของคุณแจงภรรยาของคุณแจ๊สชวนชื่นซึ่งพ่อของน้องได้ยื่นคำขาดค่ะถ้าไม่มี10ล้านก็ไม่ต้องมาคุยทนายพยายามต่อรองเหลือ1ล้านบาทแต่กลับถูกปฏิเสธจนต้องไปขอให้อาจารย์จตุรงค์จงอาสานักวิชาการอิสระและที่ปรึกษาของมูลนิธิธรรมประชาธรให้ช่วยเคลียร์ใจเพราะเครียดหนักและถูกปั่นประสาทจนจิตอ่อน
พ่อเขาสุดท้ายเนี่ยตัวพ่อเขาเนี่ยบอกว่า ถ้าไม่มี10 ล้านไม่ต้องมาคุย พ่อเขาพูดผ่านคุณแจงมา แจงก็โทรกลับมาหาผม ผมก็บอกว่าอุ๊ยบ้า ภาษาง่ายๆนะแจงพี่ไม่มีถึงขนาดนั้น ถ้าเกิดจะให้จบและทุกอย่างมันเงียบเร็วเนี่ย พี่ขอล้านเดียวได้ไหม ขอให้มันจบเถอะ แจงก็เลยโทรกลับไปหาตัวพ่อเขา ว่าพี่แก้วไหวเท่านี้ พ่อเขาบอกว่าถ้าไม่มี5 ล้าน10 ล้านไม่ต้องมาคุย
และอีกประเด็นค่ะคือการแอบอ้างชื่อของพี่หนุ่มกรรชัยโดยเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2518 ค่ะพี่หนุ่มได้โทรมาถามความจริงทนายยอมรับว่าด้วยความตกใจตอนคุยกับพ่อของเด็กจึงได้หลุดปากอ้างไปว่าเดี๋ยวพี่หนุ่มจะโทรไปเคลียร์เพื่อหวังให้เรื่องจบโดยจุดนี้ค่ะทนายแก้วได้ยกมือไหว้ขอโทษพี่หนุ่มกลางสื่อที่ทำให้ต้องเดือดร้อนโดยทนายแก้วทิ้งท้ายอีกว่าที่ออกมาพูดเพราะอยากพิสูจน์ความจริงในมุมของตนและเสียใจที่ลามไปถึงลูกสาว
ผมก็เลยไปอ้างชื่อพี่หนุ่มกรรชัย ขอโทษจริงๆครับผมยกมือกราบขอโทษพี่หนุ่ม ที่ผมไปอ้าง ด้วยอยากจะให้สถานการณ์มันคลี่คลาย ผมพูดจริงๆครับ ผมไม่ได้บอกว่าผมไม่พูด
แต่กระแสสังคมตอนนี้ค่ะได้เริ่มแตกเป็น2ฝ่ายเพราะนี่เป็นเพียงความจริงในมุมของทนายแก้วเท่านั้นหลังจากนี้ค่ะเราคงต้องรอทางฝั่งผู้หญิงและคุณพ่อได้ออกมาพูดอีกครั้งว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรถวันนั้นมันเป็นความยินยอมจริงหรือเป็นการคุกคามที่จำยอมกันแน่บทสรุปเรื่องนี้ค่ะใครพูดจริงใครพูดไม่จริงอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจเพราะว่าประเด็นที่ร้อนแรงกว่าคือทนายแก้วได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งกรรมการอำนวยการสภาทนายความเพื่อเป็นการแสดงสปิริตรับผิดชอบต่อภาพลักษณ์ขององค์กรและไม่อยากให้สภาทนายความได้รับความเสียหายและหลังจากนั้นค่ะทนายเป้งก็ได้เคลื่อนไหวในทันทีหลังจากที่ทนายแก้วแถลงจบทางด้านทนายเป้งหรือว่าคุณอนนบบุญสว่างทนายความของฝั่งผู้เสียหายก็ได้ออกมาโพสต์ใน Facebook ทันทีโดยระบุว่าชื่นชมต่อการขอโทษและการแสดงออกของพี่แก้วพร้อมยืนยันว่าเราเป็นนักกฎหมายหน้าที่คือต้องทำความจริงปรากฏตามกระบวนการวิธีพิจารณาความอาญาและแพ่งโดยทนายเป้งก็ได้ทิ้งท้ายไว้นิ่มๆแต่คมบาดใจว่าหน้าที่ก็ว่ากันไปครับขอเป็นกำลังใจให้พี่แก้วซึ่งเป็นการส่งสัญญาณว่าแม้จะเคารพในคำสารภาพแต่เป็นการพิสูจน์ความจริงในศาลยังคงต้องเดินหน้าต่อไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ